กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน บ่ฟังไทยหรือว่าฟังลาว FC ทุกท่านทุกผู้ทุกคน มื้อนี้กะพบพ้อกับช่องน้องมิตรป้าลุงเอ้ย เพิ่นกะหากะมาแต่โรงเรียน
สบายดีป้าลุง ไผใจดีมาซ่อยเฮ็ดเวียกนี่แหละ มาซ่อยตอกฮั้วนี่เด้
ป้า ไผใจดีมาซ่อยตอกฮั้วแน่เด้อบ่าวต้า น้องมิตรเพิ่นกะหากะเลิกโรงเรียนมาป้าลุงเอ้ย เลิกโรงเรียนมาแล้วกะพอดีมาตอกหนามเลย หากะตอกไม้ใส่แล้ว
ป้
าลุงเอ้ย มื้อนี้พากันดึงหนามอีกแล้ว
สบายดีป้าลุง
ช่องน้องมิตรป้าลุงเอ้ย แม่น แม่น ดึงหนามหมากจับ เฮ็ดฮั้ว แม่น ฮั้วเดิ่นป้าลุง
มาเฮ็ดเวียก
แม่น หาแต่บ่ได้แอดมื้อนี้ ครึ้มฝน แต่ว่าฝนก็บ่ตกดอก พอแต่ครึ้มๆ ซื่อๆ คืออยากสูงอยู่ได๋ทางนี้ หากะได้เส้นแรกอันนี้ป้าลุงเอ้ย โอ้ บ่าวต้าตอกอยู่ผู้คนเดียวพุ่น
ลงเสียมเลียดๆ เลียด
ลุงมาซ่อยนี่กะป้าลุงเอ้ย นั่นแหละ ข้างๆ เฮือนเพิ่นนั่นแหละ เดิ่นโตอันน้องมิตรซื้อ กำลังดึงหนามก่อน ดึงไปแล้ว แล้วก็ฮอดหม่อง แล้วก็เฮาก็เอาใส่เหล็กสแลงงัดดึงเลย <laughs> น้องมิตรอยากหลิ้นภาพสโลว์ปานหนังจีน มันกะเทินบ่
นั่นนะฮะ มาพักละฮั้วแล้ว แล้วก็ถมดินเลย ถม
แม่น ถมดินแล้ว แล้วก็มาตอก
ยังเปื้อนอยู่นี่
ขี้ตมบ่ได้เป็ดปาดบ่ลุง ฝนตกหว่างนี่ละ หว่าง 4-5 มื้อละ
ลักไปใส่ลักแก้ก่อน
เดิ่นเฮากะถมแล้ว
แม่น
อันนี้น้ำเซาะอันนี้นะ
หว่างจกหนองสระหั่นแหละป้าลุง
แม่น น้ำเซาะออกไปนี่
แม่น ฝนตกมาแฮงน้ำเซาะ
แม่น บรรยากาศดีมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย ครึ้มฝนบ่มีแดดเลย มื้อนี้เบิดมื้อกะว่า
แม่น เดิ่นแคมทางป้าลุงเอ้ย
แม่น แคมทาง ขุดหลักใส่ใหม่ป้าลุงเอ้ย เพราะว่าหลักเขาเจ้ามันหลักน้อย ย่านหนามบ่แน่น
ก็สิไว้ข้างนอก โอ้โห นั่นนี่แหละ
กำลังตอกอยู่ป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวนั้นน้องมิตรตอกอยู่ด้านนอก เฮ็ดฮั้วเดิ่นป้าลุง เฮ็ดแล้วกะว่าสิเอาหยังมาลงในนี้กะยังบ่ฮู้เนาะ กะสิมีหลายอย่างป้าลุงลง
แม่น มีฮั้วแล้ว แล้วกะบ่ยาก
แม่น
เครื่องปลูกเฮา เอาไปปลูก
ป้าตาจ่มฮั้วแล้วป้าลุง จ่มหนามแล้ว งัวหมุ่นบ่มีกอว่าซั่น <laughs> ป้าตาอยากสูบกินเหล็ก <laughs> ป้าตาอยากสูบหนามหมากจับสู่กินน่ะ <laughs> ขาดได้หนามน้อยน่ะลุง จั่งว่าเอาเส้นส่ำนี้พอดี แม่น กะห่านแดง ขาดมันลิ้วน้อย น้องมิตรกับลุงเพิ่นดึงอีก มันใกล้อยากเบิดนี่ มันดึงยากเลยป้าลุงเอ้ย มาใหม่ ฮะ เห็นแดดแล้วเด้อบาด
ครึ้มมาก เนาะ มี
หม่องตกแล้ว มื้อเช้านี่ตก มื้อเช้านี่ตกหน่อยหนึ่ง พอดีแข้งเปียกมั้ง
บ่เปียกซ้ำ
บ่เปียกซ้ำ ใกล้สิแล้วแล้วล่ะป้าลุงเอ้ย ก็ออกไปก่อนสามฮาว
สิแล้วแล้วป้าลุง
แม่น ใกล้สิแล้วแล้ว
มีแต่ตอก ตู้หลังอันนี้ นั่น มาขายให้
สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย บาด สุดฮอดตัวนี้อีกบาดนี้ป้าลุง ทางนี้ก็มีแต่แค่สามฮาวป้าลุง ต้นนี้สิได้หากิ่งไม้ได้มาใส่ ต่อตัวนี้
หาไม้ใส่ก็ใส่ก็ได้
นะ
ไม่ขี่แล้วสิลงไปเอาไม้นะ
นี่ ตัวนี้มันเพราะว่ามาต่อใส่กับตัวนี้เลย
แม่น เอามาใส่ต่อมาพอดีเลย
แม่น
บ่แดดแต่มันเอ้า
เอ้า เอ้า เอ้า
เอ้า มัน
แบบฮ้อน เอ้า เอ้า แบบแดดหมกเถ้าป้าลุง
แม่น
เอ้า ฮ้อนแฮงเลย บ่แดดแต่ว่าแดดแบบมันห่มเลย แดดเอ้า
แม่น เด้ป้าลุง นั่นนี่เป็นบ่อนประตูเก่า บ่อนคอกงัวนั่นนี่ป้าลุง คอกงัวเขาเจ้า เด้ นี่เป็นบ้านเฮือนเขาเจ้าตัวนี้ เฮือนหลังนี่แม่นเฮือนลุงอ้ายของพ่อตาป้าลุง เพิ่นมางัดหนามซ่อยทางใดนี่ พ่อตาว่าให้ลูกให้หลานมาอยู่ใกล้ลุงว่าซั่น อยู่ใกล้กันป้าลุงเอ้ย
มาใส่ทางหน้าป้าลุงเอ้ย ใส่หลักทางหน้า
แม่น หลักแปงฮั้วทางหน้าทางป้าลุง
แม่น แปงฮั้วทางหน้าทางใหม่ ทางนั้นเฮาใส่หนามแล้วแล้ว เฮาก็สิเอามันมาปลูกใส่ป้าลุงเอ้ย
พอดอกไม้ใส่นำ
แม่น ตากับน้องมิตรใส่เลย จักจุดจักป้าลุง น้ำเด้อตา
ใส่น้ำ ใส่น้ำหมากจับ
คุณรักใส่ใหม่ ยัง ใช้ ข้างนั้นไปฮอดหั้น ฮอดแจ้ ชาไปน้ำไปเลยเด้ ฮอดแจ้พู้น เออ เพราะว่าย่านอันบ่แล้ว ย่านอันฮั้วมันดอกแล้วย่านงัวเขาเจ้าจกกินหั่นแหละ ยังแต่ข้างนั่นแหละ แม่น อันนี้ต้นกอกป้าลุงอะ บ่ได้จังบักออก
บ่ย่านขวามบ่ฮู้ ฮั้วหรือเฮาฮั้วบ่วิด
มันเม็ดดึงอะไรป้าลุง
ไข่แตก
<laughs>
เออ พอก่อน
ได้ป้าลุงมาหั้นนี่ก็สมาพาคนนะจ๊ะ สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ แม่น คลิปหน้าพ้อกันใหม่ น้องมิตรกับพาสิไปโรงเรียนล่ะป้าลุงเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆช่องของน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุงเด้อ ซ่อยเชียร์ซ่อยดันเพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง พอมีรายได้อันไปซื้อน้ำมันใส่รถไปโรงเรียนป้าลุงเอ้ย แม่น ซื้อบัตรเติมเงินนั่นแหละ ขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจที่ติดตามและก็ฮับชมมาตลอด สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า